สวัสดีตอนเช้าครับทุกคนนะครับ วันนี้ผมพามาชมเหรียญของหลวงปู่บุญมานะครับ ซึ่งเมื่อคืนให้ชมไปแล้วนะครับ เหรียญรูปไข่นะครับ บุญมาพารวยนะครับ จะสร้าง 69 ลังนะครับดำริหลวงปู่ให้จัดสร้างเองนะครับ หลวงปู่มาโชติธัมโมสำนักสงฆ์เขาแก้วทองนะครับ ดูนะครับ ดูกล่องสวยมากกล่องไม้นะครับ แล้วกล่องไม้กล่องนี้นะครับ จะมีท่านหนึ่งท่านได้นะครับ ผมจะแจกนะกล่องไม้กล่องนี้นะครับ การันตีนะครับ เนื้อเงินหน้ากากทองคำ1เหรียญนะครับ แล้วก็เนื้อเงินอีก2เหรียญในลังรวมเป็น3นะครับ แล้วก็นวะอีก5เหรียญ มาเปิดดูก่อนนะครับว่าด้านในนั้นจะมาร์กอะไรไว้ไหม เปิดออกมาก็จะเป็นนะครับ ใบรายการ แล้วก็เหรียญพระในกล่องสีน้ำเงินแบบนี้ อ๋อ ไม่มีมาร์กนะครับ แต่การันตีให้นะครับ การันตีดูก่อนนะครับนี่ครับใบรายการครับมีเนื้อเงินนะครับ แล้วก็เนื้อนวะ เงิน3นวะ5นะครับ1ใน3ก็มีหน้ากากทองคำด้วย นี่เลยครับ พระอยู่ในกล่องแบบนี้สวยมากนะครับ งานวัดจัดสร้างนะครับ สร้าง 69 ลัง คอยติดตามในไลฟ์สดนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไลฟ์นะครับ เบอร์ก็เดี๋ยวไปเรียงหน้าไลฟ์สดดีกว่านะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับดำริหลวงปู่จัดสร้างเลยนะครับ บุญมาพารวยหลวงปู่บุญมาโชติธัมโมครับ เจอกันครับ